สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกไม้แบบง่ายกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง วันนี้นะคะเราก็จะมาพับดอกไม้แบบง่ายค่ะ และก็มีสีสันที่สดใส ข้างๆจะเป็นลักษณะแบบนี้ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะ เราใช้ริบบิ้นแบบใสเป็นลายดอกไม้หรือลายแบบไหนก็ได้นะคะ เบอร์ 2 จำนวน 4 เส้น ความยาวอยู่ที่ 28 เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง 4 เส้นค่ะ มาวางเรียงกัน แล้วก็พับลงมาประมาณ 10 เซนติเมตรค่ะ จะได้ด้านสั้นแล้วก็ด้านยาวแบบนี้ จากนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะทำฐานสีกันหยิบริบบิ้นออกมา 2 เส้นนะคะ แบบนี้เลย เอาเส้นที่ 2 ค่ะ ขวามือคล้องเส้นแรกซ้ายมือ เส้นที่ 3 นะคะ เราจะมาคล้องข้างล่างเส้นที่ 2 ค่ะ เส้นที่ 4 จะนำเอามาลอดช่องนะคะ ทางซ้ายมือของเส้นแรก จากนั้นก็กางริบบิ้นออกค่ะ ล้วงไปหยิบริบบิ้นที่อยู่ข้างนอก เอาเข้ามาอยู่ข้างในเส้นที่ 4 แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับค่ะ จะได้ฐาน 4 เรียบร้อย ต่อจากนั้นค่ะ เราจะนำเอาเหรียญบาทนะคะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น แล้วก็พับริบบิ้นที่อยู่ข้างบนเส้นเดียวนะคะ ลงมาข้างล่างค่ะ เส้นขวามือพับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างพับขึ้นข้างบนและเส้นซ้ายมือค่ะ เราจะนำมาลอดช่องนะคะ เป็นการล็อกริบบิ้นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็บีบโคนให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะกลับริบบิ้นมาอีกฝั่งหนึ่ง จากนั้นก็ใช้ริบบิ้นเส้นสั้นๆนะคะ ทั้ง4มุมค่ะ เสียบเข้าไปตามช่อง ทำให้ครบทั้ง4เส้นค่ะพอทำครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะ ทีนี้เราจะหันกลับไปอีกด้านหนึ่ง เพื่อเริ่มต้นในการทำกลีบดอกไม้ค่ะ จะใช้เส้นข้างบนนะคะ บิดไปข้างหลังค่ะ แบบนี้ จากนั้นก็พับลงมาข้างหน้า อย่างนี้นะคะ แล้วใช้ปลายของริบบิ้นค่ะ สอดเข้ากับช่องข้างๆของเขาเลยค่ะ แล้วก็ดึงค่ะ ตอนนี้ก็จะได้เป็นทรงสามเหลี่ยมที่อยู่ด้านในนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ พอทำครบทั้ง4ด้านนะคะริบบิ้นก็จะมาอยู่ข้างบนเดี๋ยวเราจะทำเกสรกันค่ะจะเริ่มจากเส้นข้างล่างซ้ายมือนะคะคือเส้นนี้เป็นเส้นที่1ค่ะ และเอาเส้นที่2นะคะคือเส้นนี้ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2ค่ะ และเส้นที่4ทับเส้นที่3จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะค่อยๆม้วนนะคะ ม้วนแค่ครึ่งรอบเท่านั้นค่ะ พอเราได้ลักษณะแบบนี้นะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะปล่อยริบบิ้นข้างบนไป3เส้นนะคะแล้วใช้เส้นนี้บิดริบบิ้นลักษณะนี้ แล้วก็เสียบเข้าไปกับ ช่องข้างหน้าของเขาค่ะ ให้ได้แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเส้นที่2บิดมาแล้วก็เสียบเข้ากับช่องข้างหน้าเดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้นะคะไปให้ครบทั้ง4เส้นค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เกสรที่เป็นทรงแหลมนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำกลีบกันค่ะโดยใช้ริบบิ้นทางซ้ายมือนะคะโค้งริบบิ้นคว่ำมาแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดริบบิ้นมาข้างหน้าจากนั้นก็ให้ข้าม1ช่องนี่นะคะ แล้วใส่ในช่องนี้ค่ะ ต้องจำไว้นะคะว่าให้เราข้าม1ช่องแล้วก็เสียบปลายริบบิ้นค่ะ ปลายก็จะออกตรงนี้นิดนึงนะคะส่วนตรงนี้ให้ยกขึ้นมา ในลักษณะแบบนี้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ พาดริบบิ้นมาแล้วก็ข้าม1ช่อง แล้วก็เสียบ เข้าไปในช่องนะคะเดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4เส้นค่ะ ในขณะที่เราเสียบช่องแต่ละเส้น เราก็จัดกลีบไปด้วยนะคะ กลีบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ จัดกลีบให้เท่าๆกันค่ะ ก็จะได้ดอกไม้ที่สวยงามนะคะ ส่วนด้านข้างนอกค่ะที่เป็นริบบิ้นเกินๆ เราก็สามารถใส่ ไม่ใช่ใส่สิคะ เราสามารถตัดด้วยกรรไกรซิกแซกนะคะ ก็จะสวยงาม แต่ของเรา เราจะตัดให้เป็นโค้งๆนะคะ ให้เหมือนกับกลีบดอกไม้ค่ะ นี่นะคะ เราจะให้เป็นโค้งแบบนี้ เพื่อให้ดอกไม้ของเราดูหวานขึ้นค่ะ ส่วนเส้นนี้เล็กไปหน่อยเดี๋ยวเราค่อยๆดึงเขานะคะ เพราะว่ากลีบเขาอาจจะดึงไม่สุด แต่เดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีเพื่อความสวยงาม คือดึงกลีบให้เท่ากัน และตรงนี้ก็จะเท่ากันค่ะเราก็ตกแต่งกลีบให้สวยงามแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะได้ดอกไม้แบบง่ายที่มีความสวยงาม และก็สดใสนี่นะคะ เราก็ดึงขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็มาตัดกลีบค่ะ ดอกไม้แบบง่ายสีสันสดใสของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ